อานนท์แสนน่าน ลั่นพร้อมยกทัพเข้ากรุงเทพปกป้องบิ๊กตู่จากพวกป่วนเมือง เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายอานนท์แสนน่าน ข้าราชการการเมืองประจำสำนักเลขาธิการนายกรัฐมนตรี อดีตประธานหมู่บ้านเสื้อแดงแห่งประเทศไทย ได้เปิดเผยว่า วันนี้พวกเราได้ยกฐานะเปลี่ยนจากหมู่บ้านเสื้อแดงมาเป็นหมู่บ้านเทิดไท้องค์ราชัน เพื่อตอบแทนคุณแผ่นดิน ลบล้างความผิดพลาดที่พวกตนเคยกระทำมา พร้อมภารกิจการเปิดหมู่บ้านเทิดไท้องค์ราชันทั่วประเทศไทย เพื่อเป็นการแสดงออกเชิงสัญลักษณ์ของพสกนิกรชาวไทยที่มีความจงรักภักดีต่อชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ จนพวกเราทราบว่าคนที่มีความจงรักภักดีต่อสถาบัน และทำงานเพื่อประชาชนอย่างแท้จริง นั่นคือพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี หรือนายกลุงตู่ ซึ่งเป็นนายทหารที่มีความรักสถาบันยิ่งกว่าชีวิต วันนี้ตนได้ประสานงานแต่ละภาคให้ส่งสัญญาณไปยังประธานหมู่บ้าน ตำบล อำเภอ และจังหวัดต่างๆแล้ว ถ้ามีการยกมวลชนกลุ่มเล็กๆน้อยๆมาขับไล่นายกลุงตู่แบบไม่เกรงกลัวกฎหมายบ้านเมือง ป่วนบ้านป่วนเมืองกันอีก พวกตนก็พร้อมที่จะยกทัพเข้ากรุงเทพเพื่อปกป้องนายกรัฐมนตรีคนที่ชื่อพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ซึ่งที่ผ่านมาพวกเราใช้ความอดทนอดกลั้นกันมามากพอแล้ว แต่แปลกที่กลุ่มคนพวกนี้ไม่ยอมกลัวกฎหมายบ้านเมืองกันเลย จากที่ผ่านมาก็เห็นกันอยู่แล้วว่าแม้ฟ้าดินก็ยังไม่เป็นใจ แต่ถ้ามาจริงพวกเราก็พร้อมม็อบชนม็อบ ถ้ามันบานปลายก็จะให้ทหารเข้ามาเกี่ยวข้องอีก เหมือนกับวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ที่ผ่านมา พวกคุณยังจะทำลายประเทศไทยกันอีกหรืออย่างไรนายอานนท์กล่าวอีกว่ากลุ่มที่ไม่หวังดีต่อประเทศชาติรวมกลุ่มเพื่อต้องการจะล้มรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี พวกเราเห็นแล้วรู้สึกไม่สบายใจ เพราะที่ผ่านมานายกลุงตู่ทำอะไรให้กับประเทศและประชาชนจำนวนมาก แม้ว่าจะเดินทางไปภาคไหนหรือจังหวัดไหน ประชาชนก็แห่มาต้อนรับให้กำลังใจ ต่างพากันตะโกนนายกตู่อยู่แล้วรวย หรือไม่ก็นายกตู่อยู่ยาว นั่นคือความชัดเจนที่นายกมาจากการเลือกตั้ง ไม่โกงกินบ้านเมืองภาษีอากรของประชาชน สามารถพัฒนาประเทศไทยจนเจริญก้าวหน้า ประชาชนอยู่ดีกินดี ปราศจากความทุกข์ ตนลงพื้นที่แต่ละจังหวัดแต่ละภาคก็ได้รับเสียงตอบรับจากประชาชน ต้องการให้นายกลุงตู่เป็นนายกรัฐมนตรีต่อไป และอยู่อีกสมัย เพื่อช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนจากวิกฤตเศรษฐกิจโลก และปราบคนโกงชาติโกงแผ่นดิน ถ้าไม่ใช่นายกคนที่ชื่อพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ที่เป็นชายชาติทหารที่มีความจงรักภักดีต่อชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ และประชาชน คงไม่สามารถนำพาประเทศชาติ สู้ภัยกับโรคร้ายไวรัสโควิด สิบเก้า ระบาดได้ เพราะท่านไม่เคยเล่นการเมือง พูดคำไหนคำนั้นตลอดระยะเวลาเกือบสิบปี ทุกลมหายใจ ก็ทำงานเพื่อประชาชนและประเทศชาติมาโดยตลอด ผมก็เคยอยู่กับนายกรัฐมนตรีมาแล้วหลายคน แต่ก็ไม่เคยเห็นนายกคนไหนที่ทำงานเพื่อประชาชนและประเทศชาติได้ดีอย่างแท้จริง พวกตนตัวแทนประชาชนสี่ภาค จึงขอสนับสนุนให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา อยู่เป็นนายกรัฐมนตรีต่อไปเพื่อประชาชนและประเทศชาติ
ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ติดตามข่าวสารได้ที่ Around Thailand.